เสียดายคลิปสองคลิปนะ
อืม
คนดูตั้งเยอะลบทิ้งเฉย โอเคครับเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามสถานการณ์อีกทีครับผม อ่าตอนนี้ก็ชาวบ้านหลั่งไหลกันเข้ามากันเยอะครับ
คุณพ่อว่าข้างล่างนี่เป็นหนึ่งที่เป็นเจ็ดนี่ นี่ข้างบนหันมาเป็นเจ็ดอยู่แต่ว่าข้างล่างหันมาเป็นหนึ่งมันแม่นบ่แต่ว่าเขาจะว่าเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ด
หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง
จ้า หนึ่งบอกหนึ่งเบิดเลยบ่จ้า
เออหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหมดเลยหนึ่งกับเจ็ดมันใกล้ๆกัน
บ่บ่แม่น แม่บ่แม่นเจ็ดแม่นบ่จ้ะ
เออบ่
นี่ล่ะนางนี่ล่ะที่เราจุดตอนเราจุดก่อนก่อนนี่เราได้หกหกเจ็ดเลขเล่าน่ะ
ดู
เออ
อ่าขอให้ติดตามชมคลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับ
อันนั้นนะ โอ้โห
นี่ล่ะยายใกล้เจ้าเห็นบ่พ่อไสวพารวยที่ข่อยพาจะเบิ่งเล่นจ้านี่ล่ะนี่ล่ะพ่อไสว
เออ ครับผม ครับสวัสดีแม่ครับ
นั่นผู้พรพารวยนั่นผู้พรพารวยบ่ผู้พารวยนี่
อืม อ่า
สองคนเพิ่นเออมีผู้พรนั่นผู้ถือน้อยๆนั่นถือพารวยผู้น้อยๆนั่นผู้พรพารวยที่เฮาเบิ่งคลิป
เอาครับ เอฟ ซี ครับผม
เออนี่ก็เบิ่งแต่ในโทรศัพท์นี่ล่ะ
หายเบิ้งเอาเด้อครับแคปหน้าจออะไรไปขยายเบิ้งเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม
ก็บ่ว่าเจ็ดที่คนอื่นเด้อนี่นี่ละว่าหนึ่งเด้อนี่ ละว่าหนึ่งเด้อนี่อืม ละว่าหนึ่งมีคนมีแต่ว่าเจ็ดเบิดเนาะพอพอจะไว้ละว่าหนึ่ง
โอ้ ไลฟ์สด
ครับ
ไลฟ์สดทั้งห้าช่องเลยเหรอ
ตัวเป็นๆเพิ่นละนี่ยืนอยู่
ไม่ครับ สองช่อง
อ๋อสองช่องอืมคลิปอีก
ตัวเป็นๆละ
ก็ทำคลิปสองช่อง
อืม
แล้วก็ทำคลิปสั้นเอาไปไว้ด้วย
หาซื้อที่ไหนเนี่ยไอ้ support ตัวเนี้ย
ถามแน่
<laughs> ทำ
เจ๊ใหญ่นะ
ไหนเจ๊ใหญ่ทำทำขายไหมเนี่ยแบบเนี้ยไอ้
อืม เออ เออ
support เนี่ย
เออ
<laughs>
นาไปทาย
มึง ไอ้วัดป่าวิเวกอันนั้นก็สิบสองล้านเขาไปมอบให้หนึ่งล้าน อยู่ใกล้ๆบ้านผมเองนะแต่ผมไม่รู้ เออเพิ่งรู้เมื่อวาน
อยู่ไหนวัดป่าวิเวก
อ่าบ้านยางหลวง
บ้านยางหลวง
ใช่เนี่ยเสร็จเนี่ยผมจะไป อ่า
บ้านยางหลวงบ้านยางหลวง
บ้านยางหลวงครับ อ่ากุจิก
อ๋อ
อ่ากุจิกครับเข้าไปเส้นในอาบช้าง อ่า
อืม
ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านผมนั่นน่ะ
นะ
เออ
ป่าวิเวกตำบลอำเภอหยังอ่ะ
ห่าง อ่า
อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ป่าวิเวก
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
เออหนองบัวลำพู นั่นก็สิบสองล้าน
อืม
ก็
ตำบลหยังจ้ะ
ตำบลยางหลวง
ยางหลวง
ยางยางยางหลวง
อ่ายางหลวง
ยางหลวง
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 ยางหลวงยางหลวง
ยางหลวงก็ได้หลวง
ยางหลวงยางหลวง
ยาง
อ่าหลวง
ก็ได้
ยางหลวง
ครับ
แต่จังใดอ่ะ ยางหลวง
เดี๋ยวจะเข้าไปอยู่
นะ
ผมอยู่บ้านในยังชุมนี้ ก็ได้ยินเขาพูดกันอยู่แต่คราวนั้นผมมานี่
พระอาจารย์ให้เหรอ
อ๋อจอมปลวกเหมือนกันครับ
จอมปลวกกัน อำเภอเมือง บ้าน
วัดหนองบัวบ่
หนองบัวลำพู
แคปหน้าจอไว้ครับที่ผม เอ้า มันมีจอมปลวกอยู่นั้นคนไปเยอะป่ะเนี่ย
ผมยังไม่เคยเข้าไปเลย
อยู่ในวัดเหรอ
ครับอยู่ในวัดแล้วก็แกมอบเงินหนึ่งล้านให้ให้กับวัด
อ๋อ
กำลังสร้างวัดกันอยู่ ก็เห็นแต่ในในในเพจเขาลงกัน
อยู่วัดบ้านหรือวัดป่า
เป็นวัดป่า
วัดป่า
วัดป่า
วัดบ้านไม่ใช่
ฮะ
วัดป่าวัดบ้านไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่วัดป่าเป็นวัดป่า
เป็นวัดป่า วัดป่าวิเวก
เป็นสำนักงานปฏิบัติธรรมสำนักสำนักปฏิบัติธรรม
อ๋อสำนักสำนักปฏิบัติธรรม เป็นจอมปลวกเหมือนกัน
ครับ ยังไม่เคยเข้าไปเลยอยู่ใกล้
นะ
ผมเข้ามาที่นี่ครับผมมาทำแต่ที่นี่
ก็วิ่งผ่านวิ่งผ่านมาประจำ บ้านยาง วัดวัดวัดป่า บ่ น้องถุงเงิน งวดนี้บ่ทันได้ไปเพราะว่างวดบ่หันปู่พญานาคบอกให้ผมมาแล้วบ่ถูก ลงไปว่าปู่พญานาคอยู่ข้างล่าง เออ เออ ให้ไม่ถูกให้มาได้ยังไงเห็นไหม
เดี๋ยวว่าเห็นนางพอเอาเห็นประจำนี้ที่แหละ
แคปหน้าจอไว้ครับยูซี่ครับผมครับเนาะ
นี่นี่
ไหน
ตัวนี้ทุ่งโป่ง อยู่ตรงนี้ครับกุจิก บ้าน
ระหว่างกุจิกไป
ใช่
กุจิกไปบ้านยางหลวง
ตัวนี้บ้านทุ่งโป่ง ตัวนี้ บ้าน บ้านยางหลวงแล้วก็กุจิก เส้น เรือนจำ
ถ้าเราไปนี่เราไปเรือนจำใกล้กว่า
ครับผม
ทางมันดีกว่า ไปถึงทุ่งโป่งแยกซ้าย
อืมครับผม
ไปที่เราพ่อพ่อไป เดี๋ยวไปหาปูจอยกันเลย ไปแวะหาปูจอยแล้วก็แวะไปหาที่พานพอดี อืม
ไลฟ์สด ปกติผมทำไอ้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปเรียนกับพ่อโจมา
อืม อ๋อเลย
เออ ก็แกก็แนะนำ
เมื่อนั้นเจอเพิ่นอยู่ปู่ศิลาอยู่
อ๋อ ใช่ใช่แกไป ไหว้หลวงปู่ศิลา
ครับผม ครับผมอ่าอ่าถ้ารอน้องถุงเงินนะครับอีทีครับผมก็น้องถุงเงินยังยังไม่ได้เลขมานะอ่าน้องถุงเงินก็ เดี๋ยว พร้อมที่จะออก คลิปเดี๋ยวพ่อไหวก็ออกให้ครับอีทีครับผมเดี๋ยวรอให้น้องถุงเงินไปนั่งสมาธิก่อนน้องถุงเงินบอกว่าจะไปนั่งสมาธิ พร้อมกับจะอ่า เอามาให้แบบว่า แต่นี้จะเอาของถุงเงินอย่าง ตรงๆเลยครับอีทีครับผม อ่า อดใจรอนะครับ เอฟ ซี ครับผมกำลังน้องถุงเงินไปนั่งสมาธิอยู่ เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็ ไปขยายดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเลขวันที่ยี่สิบห้าถึงจะเป็นตัวเลขที่แน่นอนครับ เวลานี้ก็คงจะเป็นค่ากับข้าวรายวันไปก่อนครับ เอฟ ซี ครับ ให้ค่ากับข้าวรายวันไปก่อนนะครับเนาะ วันนี้ก็พามาส่อง จอมปลวก ครับพี่ที่ผม พามาส่องจอมปลวกนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ส่องแล้วก็ไปขยายดูนะครับเด้อ ภาพชัดเจนไหมครับ เสียงชัดเจนภาพชัดเจนไหมครับ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับเนาะก็จะพาไปที่ ปู่จ่อยแล้วก็ไปอีกแห่งหนึ่งครับเป็นแห่งใหม่นะครับนะ ไปไปหาอีกแห่งหนึ่ง เป็นแห่งใหม่อีกทีหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมที่นั่นก็บอกว่าถูกเป็นล้านเหมือนกัน นั่นบ่ลูก
แม่นค่ะ
อยู่ตรงนั้นก็ถูกเป็นล้านคือกันครับ
ค่ะจอมปลวกคือกัน
เอฟซีครับผม จอมปลวกเหมือนกันแต่ว่าตรงนั้น เขาไปทำบุญแล้วหนึ่งล้านบาท
ค่ะ
แสดงว่าได้สองล้านเนี่ยเนาะหรือได้สามล้าน
ต้องได้หลายก่อน
เออต้องต้องได้หกล้านล่ะถึงจะทำบุญเป็นล้าน
ใช่
ถ้า ได้เยอะๆก็ทำทำบุญเยอะนะครับเนาะ จอมปลวกนี่บนเพิ่น จุดธูปเอาอีหลีคือกันหมดเนาะ มุ่งเนาะ อันนี้ต้องไปบ่บอลมีข้อมูลต้องไปไปถามใต้บ้านเพิ่นก่อนอีกทีนึงต้องได้กับที่มีสองหม่องแล้วเมืองเมืองหนองบัวลำพูดังอีกแล้ว อ่า ปีกายนี่ก็ดังเนาะแม่เนาะ ปีกายนี่เออ ปีนี้ก็ดังอีกโอ้ยคักขนาดเลย <laughs> เออ ดังอยู่ใกล้ๆกัน ดังอยู่วันทะอุทัยกับดังอยู่นี่เนาะใกล้กันเนาะ <laughs> อ่าครับ เอ ซี ครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับผมพ่อ
โอ้เงินได้ตัวใดงวด
ยังบ่ทันได้พ่อครับผม ยังบ่ทันได้อยู่ครับผมครับเดี๋ยวถ้าได้แล้วจะออกที่ไปพ่อเด้อนะครับเบิ่งในคลิปนะครับ
โอ้น้องของเงินคือ เอฟ ซี หลายแท้
อืมน้องถุงเงิน เอฟ ซี เยอะ ทั่วประเทศเลยนะ บางหันบ่ได้ออกคลิปอยู่
โอ้ก็ไม่เฮี้ยง
นั่นแหละเอาไม่เฮี้ยงนะ
สามหาศูนย์
เออคนเบิ่งบ่
บ่รู้ได้ยอดเท่าไหร่
คนเขาเบิ่งคนเขาเบิ่งอยู่เพราะว่าคนรอไม่เฮี้ยง
อืม
พลาด
เพราะว่าอันว่าน้องสิลงไปบ่ได้ถ่ายนำพ่อ
เออเออ
ถ่ายแต่ตอนสัมภาษณ์นำพ่อ
แม่น งวดว่าหันคนลงไปดูเมืองบาดาล ปูเมืองบาดาลให้มา เพิ่นให้ถืออ่ะ เพิ่นว่าปูเมืองบาดาลให้บ้านเลขที่พ่อมานะ ศูนย์หกห้าพ่อเอาไปติดเลยเอาเลขที่เก่าออก
อืม
เอาเลขที่เก่าออกนะพ่อ เอาศูนย์หกห้านี่เป็นเลขมงคล ไปใส่แทน
อืม
ออกบ้านเลขที่พ่อหกสอง เออคนบอกเอาออกเนาะเราบ่คิดแล้วบัดนี้เออเอาเลขกันบ้านที่เก่าออก
ไปเฮ็ดเท่าไหร่
หกสองหกสองหนึ่งนะ เอาออกนะพ่อเอาออกเอาเลขที่ใหม่ใส่ ติดป้ายเอาไว้เอาไว้บอกว่าบ้านบ้านน้องบ้านสวน้องถุงเงิน
อืม
ศูนย์ หกห้ากันแบบศูนย์หกห้าห้างกันฟ้ากับดินบันไปออกออกเลขที่บ้านนะ
อืม
โอ้ยเสียดายแห้ง
ใช่แล้วพ่อใหญ่
นะ
งวดนี้ได้ไป
วันนี้เพิ่นได้อยู่
เนี่ย
วันนี้เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นสิไปนั่งสมาธิเพิ่นว่าสิบ่เอาเลขผู้ใดบัดนี้สั่นเจ้าเลขเพิ่นผู้เดียว
เจ้
อืม นะครับ เอ ซี กับเบื้องต้นนะครับเนาะ เอ ซี ครับผม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นชื่อว่าจั่งใดสิได้นำอันช่องพ่อตา
น้องถุงเงิน
น้องถุงเงิน
เออน้องถุงเงิน
สิได้นำช่องพ่อตา
เออ ครับ เอ ซี ครับผม
อันนี้เอามาแต่ไสนี่
อ่าอันนี้เลขเพิ่นจุดว่างหันละอืม
ที่เพิ่นบวงสรวงมื้อเช้านั่นบ่
เออเพิ่นบวงสรวงมื้อเช้าเนี่ยเพิ่นจุดมื้อเช้านี่เอาครับ เอ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอ ซี ครับผม แคปหน้าจอเอาไว้เลยครับเด้อ
เอานำเพิ่น
อืมครับ
ว่าหาธูปบ่เห็น
อืม สำหรับแนวทางของ ปู่เสครับ เอ ซี ครับผมนะครับเนาะ